สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับ แล้วเชิญทุกคนครับ เข้ามาสนุกกับเกมด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Smash Up ทุกแม่มเลยนะครับผมและนี่เป็นเกม Run Through นะครับ ก็คือผมจะเล่นหนึ่งตาแบบเต็มๆให้ดูเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าสเต็ปหรือว่าการเล่นลักษณะการเล่นแล้วก็การจบเกมเป็นอย่างไรกันนะครับ เอาละครับทีนี้ผมก็ได้มีโทเค็นตรงนี้ อ่า อันนี้เอามาจากเกมอื่นนะครับ เกมนี้ไม่มีให้นะครับผม แค่เอามาช่วยเฉยๆนะครับ ไม่นั้นเนี่ยมันคงนับค่อนข้างจะยากมากๆเลยครับผม ก็เลยเอาโทเค็นนี้มาให้นะครับ และแต่แทน นี่ครับ นี่คือก็อย่างที่เรากว้าว่ากันไปแล้วนะครับ ก็เป็น component ของเกมนะครับ ก็คือตัวการ์ดนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา run through กันนะครับ เอาละครับ ผมได้เพิ่ม component อีกอันหนึ่งขึ้นมาก็คือตัวนี้นะครับ เป็นโทเค็น Victory Point นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากตัวภาคเสริมตัวอื่นนะครับ แต่ว่าผมเอามาให้ดูกันเฉยๆนะครับ ว่าภาคนี้ไม่มีนะ ถ้าไปซื้อภาคเสริมมันถึงจะมี โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ ฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นโทเค็นอันนี้ก็ไปซื้อภาคเสริมด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงภาคเสริมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูด้วย แต่ตอนนี้เราจะเล่นแค่ภาคหลักกันอย่างเดียวก่อนนะ เอาละครับผม เริ่มเกมกันที่ว่าเราจะสมมุติว่ามีผู้เล่นสองคนนะครับ ในที่นี้ขอสองคนนะพอ ก็คือมือซ้ายและมือขวาของผมนั่นเองครับ อื้อหือ มาสู้ด้วยตัวเอง ปล่อยชุบกัน นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่นี่ชนะ เจ้าเริ่มก่อน เอาง่ายๆอย่างนี้แหละครับผม ก็มือที่เริ่มก่อนก็ขอเลือกนี่แหละครับ เลือกเอเลี่ยนครับผม แหม ส่วนในตัวนี้บอกว่าขอเอาไดโนเสาร์แล้วกัน นี่ไดโนเสาร์ แล้วก็เอาไดโนเสาร์อะไรเดีย ไดโนเสาร์หุ่นยนต์แล้วกัน แหม ไดโนเสาร์หุ่นยนต์ ดูแล้วเท่ดี แล้วอันนี้ก็เอเลี่ยนซอมบี้นะ เอาละครับ เมื่อเรา set up ตัวเกมอย่างนี้เสร็จแล้ว นี่ อันนี้ก็เอาออกไปไม่ใช้แล้ว นี่แน่ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเล่นสองคนนะครับ เราก็จะเปิดฐานนะครับ ก็ทั้งหมดสามฐานด้วยกันนะครับ แม่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เอาละครับ เมื่อเปิดสามฐานเสร็จแล้ว อันนี้วางไว้ตรงนี้ อ่ะฮะ ผมวางให้ไปด้านนู้นนะครับ แล้วก็กล้องน่าจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจำได้หมดแล้วแหละว่าแต่ละฐานมันมีอะไรแล้วก็ทำการตัวนี้นะครับ เอาสองกองผนึกเข้าด้วยกันแล้วสับนะครับผม เอาละครับ และทีนี้ผมก็ได้จัดการนะครับ สับกองการ์ดเข้าด้วยกัน แล้วก็จั่วการ์ดห้าใบอยู่ในมือแล้วนะครับ กรณีนี้หรอกผมอยากให้แค่ดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเปิดเกมมันจะอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าปกติถือของใครถือมันนะฮะ ไม่ต้องมาโชว์นะครับผม ส่วนตัวตัวโทเค็นพวกนี้เนี่ยจริงๆมันมีตัวเลขอยู่นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งมั่งห้ามั่ง อันนี้จริงก็คือผมจะเอาไว้ช่วยนับนะครับ ไม่งั้นมัน มันพลังตั้งยี่สิบ สิบสอง แล้วบางทีมันงงนะครับผม เอาละ เพื่อเริ่มเกมกันมาก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ว่านะครับ เนื่องจากฝั่งมือขวาผมฉุบชนะครับ แหม ก็เลยมาเล่นก่อน ไม่ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับ <laughs> โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เปิดดูก่อนนะครับ ว่ามีเอฟเฟกต์อะไรที่เริ่มเกมไหม ไม่มีเลยครับ เพราะมันเพิ่งเริ่มเลยครับ ทีนี้ก็เราจะเลือกเล่นหนึ่ง action หนึ่ง minion นะครับ ซึ่ง action ในที่นี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ Walker นะครับ ซึ่งความสามารถของ Walker เนี่ยเมื่อเราลงเขาเข้ามาแล้วเนี่ยครับผมจะสามารถเปิดดูการ์ดใบบนได้หนึ่งใบครับ แล้วสามารถเลือกทิ้งก็ได้ หรือนำหรือนำกลับไปวางไว้ที่เดิมก็ได้ ซึ่งในที่นี้นี่โอ้โหตัวเก่งเลยครับเนี่ยก็ต้องวางไว้ในนี้อยู่แล้วครับ และ action หนึ่งใบที่จะใช้นะครับผม อืม เลือก Probe เลยครับผมแน่เลือกใช้ Probe แล้วก็ทิ้งนะครับปึ๊บ Probe เนี่ยความสามารถก็คือว่าเราสามารถเลือกคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือมันมีอยู่ข้างเดียวเนี่ยนะครับ ก็ต้องเลือกมือข้างนี้เนี่ยนะครับผม แล้วดูในมือเขาครับ เราสามารถทิ้งหนึ่งตัวนะครับผมตัวไหนก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น minion นะครับ เลือกตัวทิ้งเลยเลยนี่เนี่ยลงหลุมไปเลย ในที่นี้นี่นะตรงนี้นะครับ Zapbot นะครับผมเลือกทิ้ง Zapbot ลงไป Zapbot มีความสามารถ ถ้าเกิดเขาเล่น minion ตรงนี้แล้วเนี่ยเขาสามารถเลือกเล่น minion ได้อีกตัวหนึ่งที่พลังสองหรือต่ำกว่าได้นะครับ เพื่อเป็นการสกัดความเร็วเขาผมต้องทิ้งครับผม เอาละครับ เมื่อเล่นหนึ่ง minion หนึ่ง action แล้ว ก็สามารถผ่าน turn ได้ครับ ลองเช็คดูก่อนอ่าพลังยังไม่พอให้แตกนะครับ ผมก็วางไว้หนึ่ง สองนะเป็นตัวช่วยนักนะครับผมและผ่าน turn จั่วสองใบหนึ่ง สองเข้ามาครับผม แล้วก็ประกาศผ่าน turn ครับ เอาละครับแหมทีนี้ฝั่งนี้นี่ออกแนวลำบากนิดๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเปิดเกมมาด้วยการที่ตัวเองโดน discard เลยแหมแย่เลยครับผม เขาก็เลยสู้ครับผมนี่ นี่เอามาสู้เลย เอา War Raptor นะครับ พลังสองก็จริงแต่เวลามีคำว่า ongoing อยู่นั่นแหละครับ อันนี้อาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมตัดต่อให้ War Raptor เนี่ยความสามารถของตัวของเขาก็คือว่าเมื่อมันลงมาเนี่ยพลังจะบวกหนึ่งตาม War Raptor โดยที่นับตัวมันเองด้วยนะครับ แสดงว่าตัวเขาเนี่ยก็คือสามนะครับ ถ้ามี War Raptor อีกตัวเนี่ยมันก็จะเสริมกำลังกันนะครับแม่เหมือนพวก Raptor เลยครับ ยิ่งอยู่เยอะยิ่งแข็งแกร่งนะครับผมเอาละครับ และตามด้วยเขาใช้ Survival of the Fittest นะครับผม คือตัวไหนพลังน้อยกว่าในทุกๆฐานนะครับ โดนทำลายครับ ก็เลยทำลายตัวนี้ทิ้งไปครับ นี่ลงสุสานไปเลย และเช็คครับผม ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากมันลงสุสานไปแล้วมันเลยหายไปสองแต่พลังของ War Raptor เป็นสามนะครับ ก็ทำให้นี่ครับผม track เป็นสามมาช่วยนับช่วยนับ แล้วก็ประกาศผ่าน turn นะครับ ยังไม่แตกนะครับ ก็จั่วสองใบขึ้นมือครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแน่ เอาละครับ มาถึงฝั่งนี้กันบ้างครับผม ฝั่งนี้ก็เลยเลือกใช้เอเลี่ยนนะครับ Invader นะครับผม ตัวนี้มีความสามารถเมื่อลงมานะครับ จะได้หนึ่ง Victory Point นะครับ นี่แน่นำหนึ่ง Victory Point มาสะสมเอาไว้ วางไว้ตรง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 นี้ละกันเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่งงนี่แน่วางไว้ตรงนี้เลย และเลือกใช้หนึ่ง action นะครับ ก็เลือกที่จะใช้ นี่แหละครับ ก็กลั่นแกล้งครับผมนี่ Disintegrator นะครับผมสามารถเลือก minion ที่พลังสามหรือต่ำกว่านะครับให้ไปอยู่ใต้กองนะครับนี่เป็นการลุกเข้าไปในตัวครับผม เอาลงไปไว้ใต้กองและนั่นก็หมายความว่าฐานนี้ไม่มี minion เหลืออยู่แล้วครับผมแต่ฐานนี้นะครับผมเอา Inventor ใส่เข้าไปแล้วมันก็เลยมีพลังสามนะครับเอาล่ะ ก็ประกาศผ่าน turn ไปครับผมก็จั่วสองใบครับหนึ่ง สองครับผมมา ก็ผ่าน turn ไปครับ วิ่งเข้ามาฝั่งทางนี้กันบ้างอืม เขาจะทำยังไงดีเพื่อที่จะสามารถจัดการฝั่งนู้นได้ดูสิโดนคะแนนนำไปหนึ่งแล้ว ก็เลยเลือกใช้ Hoverbot นะครับผม Hoverbot มีความสามารถที่ว่าถ้าเขาลงมาเล่นแล้วเนี่ยครับสามารถเปิดการ์ดใบบนและถ้าการ์ดใบบนตัวนี้เนี่ย เป็น minion ซึ่งไม่ใช่นะครับเป็น action เนี่ยก็สามารถนำมาลงเล่นได้เลยครับแหมแต่ว่าไม่ใช่ครับก็ต้องปิดไปครับน่าเสียดายครับ และ ที่จะใช้ action ต่อไปดูแล้วไม่คุ้มเลยครับก็เลยประกาศผ่าน turn แบบช่วยไม่ได้ครับผมตรงนี้ได้สามแล้วก็เลยนำโทเค็นสามช่วยนับมาไว้และจั่วสองใบครับ สองเอาล่ะ ต้องประกาศผ่าน turn ไปโดยดีครับทำอะไรไม่ได้ครับ น่าสงสารแต่นั่นแหละครับ การลุกของซอมบี้ยังไม่จบนะครับผม อืม ซอมบี้ ประกาศใช้ scout นะครับผมตัวนี้ลงมาครับเพื่อที่จะมานี่ลงตรงนี้ครับผม ลงมาเพื่อทำคะแนนนะครับให้ฝั่งทางนี้อ่าอีกสามคะแนน และเลือกใช้ Overrun นะครับผมนี่แน่ Overrun เนี่ยครับผม ความสามารถก็คือว่าถ้าเกิดเปิด Overrun เมื่ออ่า Overrun เมื่อไหร่เนี่ยแปะที่ฐานนะครับซึ่งตอนนี้เราจะแปะที่ฐานนี้นะครับผม จนกว่าจะวนกลับมาถึงฝั่งเรานะครับผมฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเล่นลูกสมุนในฐานนี้ได้นะครับอืม และทีนี้ก็ใช้หนึ่ง minion และหนึ่ง action ไปแล้วก็ประกาศผ่าน turn นะครับจั่วสองใบ หนึ่งและสองนั่นเองครับผม ผ่าน turn ไปทำอะไรกันยังไม่ได้นะครับนี่เพิ่งเริ่มเกมเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เนื่องจากไม่สามารถลงฉากนี้ได้ ทางผู้เล่นไดโนเสาร์นี่จัดว่าอยู่ในจังหวะลำบากแน่ๆเลยครับผม ก็เลยขอ move นะครับผมนี่เลยใช้ความสามารถของตัวฐานนี้นะครับเมื่อตอนเริ่มเกมสามารถเลื่อนเอาตัวไหนตัวหนึ่งของเรานะครับจากฐานไหนก็ได้ครับมาลงฐานนี้ครับและเรียก War Raptor ไปเพื่อเตรียมพังฐานนี้ทิ้งนะครับผม War Raptor อย่างที่บอกนะครับตัวที่แล้วนะครับมีพลังบวกตาม War Raptor ที่มีซึ่งตอนนี้ก็คือสามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกสามก็เป็นแปดนั่นเองครับผม เอ้ยหกบวกสามเป็นแปดที่ไหนเราเป็นเก้าโอ้ย โกะแวนโกะมากๆเอ้ย นี่ครับ ห้า สามแล้วก็หนึ่งช่วยกันนับนิดนึง และ action ที่ทางไดโนเสาร์เราจะใช้คือ Tech Center นะครับและเลือกฐานความสามารถของ Tech Center Action ก็คือว่าถ้าเราเลือกฐานไหนให้นับจำนวน minion หรือจำนวนลูกสมุนของเรานะครับมีกี่ตัวหนึ่ง สอง สองตัวก็จะได้จั่วสองใบนะครับปื๊ด ปื๊ดอ่าและก็ประกาศผ่าน turn ครับเมื่อผ่าน turn ก็สามารถจั่วได้อีกสองใบครับหนึ่ง สองนี่เป็นการจั่วแบบ รัวๆครับนรกทีเดียวแบบนรกแตกหรือกรุแตกนะครับแม่ แต่นั่นก็ไม่ทำให้ซอมบี้ของเราสะทกสะท้านเลยครับบอกเชื่อจะทำอะไรก็ทำแต่ก่อนอื่นนั่นแหละครับ นี่นี่คือ action ที่เราต้องว่ากันนะครับเพราะว่าใบนี้เนี่ยบอกว่า the uh destroy this action at the start of your turn นี่แหละครับ นี่คือ start of your turn แหละครับเราคือเริ่มของเรานะครับเราต้องพังอันนี้ทิ้งครับแล้วต่อไปก็เข้าสู่ช่วง main phase ของเราก็คือเล่นหนึ่ง action หรือหนึ่ง minion ครับ ในที่นี้ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นหนึ่ง minion ครับผม ลงไปในฐานนี้แอบฐานนี้ดีกว่าฐานนี้อ่าขอเลือกลงไปฐานนี้ครับแน่นอนครับความสามารถของ Walker คือเปิดใบบนนะครับแล้วเลือกที่จะทิ้งลงสุสานก็ได้หรือจะวางไว้ข้างบนเหมือนเดิมก็ได้ครับผม ในที่นี้ผมขอ เก็บครับผมไม่เอาไม่ทิ้งครับผม และเลือกหนึ่ง action ที่จะใช้อืม ยังไม่ใช้ดีกว่าจ้าขอจั่วสองใบแทนแล้วก็ผ่าน turn ครับ ตรงนี้เอาออกก่อนเกือบลืมไปและตรงนี้เพิ่มอีกสองนะครับเป็นห้า อืม ดุเดือดเข้มข้นเลยทีเดียว อืม กลับเข้ามาสู่ฝั่งของทางไดโนเสาร์กันบ้างครับทีนี้ไดโนเสาร์เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับไม่นั้นต้องแพ้แน่ๆเลยครับผม ไดโนเสาร์ของเราเลือกที่จะใช้ Hoverbot อีกครั้งหนึ่งอ่าแล้วเปิดใบบนนะครับถ้าเป็น minion สามารถเลือกลงได้เลย อืม เลือกลงมาใช้ปั๊บเนี่ยก็คือ in play เมื่อไหร่นะครับความสามารถขึ้นครับ Laser Raptor นะครับ มีความสามารถที่จะทำลายพลังที่สองหรือต่ำกว่าในฐานได้ซึ่งไม่มีนะครับตัวนี้สามนะ เอาละครับผมก็เลยตีตื้นพลังขึ้นมาและ นั่นทำให้เจ็ด นั่นทำให้บวกอีกเจ็ดนะครับผมอ่า ห้า หก เจ็ด เป็นสิบอ่าฮะอ่าทำให้ฐานนี้มีพลังถึงสิบหกแล้วครับเตรียมที่จะพังแล้ว สิ่งที่ทางไดโนเสาร์เราจะทำขาดอีกสี่เท่านั้นเลยเลือกใช้นี่เลยครับ Augmentation นะครับ และเลือกเพิ่มพลังครับผมทำให้บวกอีกสี่นะครับ พลังทำลายตัวนี้บวกอีกสี่ สิบ ห้าสิบหก บวกสี่เป็นยี่สิบนะครับ และประกาศ จบการเล่น main phase นะครับ เมื่อบวกถึงยี่สิบแล้วเนี่ยครับ ฐานเนี่ยครับก็พังลงไปครับผม ตึ้ม เมื่อพังนะครับ ก็เรามานับคะแนนกันแน่นอนฝั่งนี้พลังเยอะกว่าอยู่แล้ว ไม่ต้องนับแล้วครับ ง่ายมากครับผม จึ๊บ ทำให้ศัตรูมอนอ่า minion ทุกตัวนะครับ และการ์ดทุกใบนะครับ ลงหลุมไปเลยครับผม นี่ อันนี้ก็ต้องลงหลุมไปด้วยตี และเมื่อมานับคะแนนนะครับ winner ก็จะได้ห้าแต้ม นี่แน่แป๊บเดียวมีห้าคะแนนเลยนำเลยทีเดียว และที่สองนะครับได้สามแต้มนะครับผม ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้โหเป็นสี่ต่อห้าเรียกว่าสูสีกันน่าดูเชยเลยนะครับเออเมื่อผ่าน turn แล้วครับ ก็ต้องจั่วสองใบ อันนี้บังคับจั่วนะครับผม ต้องจั่วสองใบครับ เช็คมือครับผมสาม หก เจ็ดนะครับผมเจ็ดใบยังไม่ต้องทิ้งนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน เอาละครับผม <coughs> ถึงเวลาต้องหาวิธีแล้วครับอ้อผมลืมได้ยังไงเนี่ย เมื่อฐานพังแล้วนะครับ เราจะถูกทิ้งออกมาครับ และเปิดการ์ดใบบนขึ้นมาใหม่นะครับผม อืม ทีนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เข้าสู่ช่วง main phase เนื่องจากต้นเกมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผม ทาง ทางเอเลี่ยนต้องทำยังไงดีอ๋อเขาเจอการ์ด They Keep Coming นะครับผม สามารถเลือกเล่น minion แบบพิเศษได้นะครับ จากในสุสานได้ครับ นี่ และตัวที่เลือกเล่นนั่นก็คือ Invader นะครับผม เลือกลง Invader ลงมาจุดนี้ และเมื่อ Invader ลงเล่นนะครับทำให้ได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับ นั่นหมายความว่าคะแนนเนี่ยครับ สูสีไล่บี้กันมาแล้ว กลายเป็นห้าคะแนนเลยทีเดียว และ ทำยังไงดี เรามีโอกาสที่จะเล่นอีกหนึ่งใบ จึงเลือกเล่นดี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  นี่เลยครับ อ่า เลือก Tenacious Z นะครับผม ความสามารถจะยังไม่ถูกโผล่ออกมานะครับ ตัวนี้ และนั่นทำให้ฐานนี้นะครับ มีพลังขึ้นไปถึงสิบแล้ว โอ้โห เตรียมที่จะเก็บเลยทีเดียวเชียวนะเนี่ย แล้วก็ประกาศผ่าน turn ทันทีครับผม ก็จั่วสองใบนะครับ หนึ่งและสองนะครับ เข้ามาสู่ฝั่งของทาง ไดโนเสาร์ของเรากันบ้างนะครับ เราจะเลือกทำยังไงดี อืม ไดโนเสาร์บอกว่าขอสองแต้มนี้ฟรีๆดีกว่า เราสู้ได้นะครับ อืม ไดโนเสาร์เลือกที่จะเล่นตัวนี้ก่อนเลยครับผม ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ Microbot Fix อ่า Microbot Fixer นะครับ ถ้าเกิดเล่นตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับผม สามารถเลือกเล่นอีกหนึ่งตัวครับ ลง minion ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วยนี่ เป็นการลุกเร็วจากในมือ และทำให้ฐานนี้มีพลังถึงหกเลยครับผม โหเรียกว่าบี้ฐานแตกเลยทีเดียวนะเนี่ยโอ้โหอยากฐานแตกไวๆนะครับผม และเลือกที่จะใช้การ์ด Tech Center อีกรอบหนึ่งครับ นับจำนวน minion ในฐานแล้วก็จั่วนะครับ ตามจำนวน minion ที่เรามี พร้อมกับ ประกาศผ่าน turn นะครับ จั่วอีกสองใบนะครับ เช็คการ์ดในมือครับผม สาม หก เจ็ด แปด นะครับ ยังไม่เลยครับผม ผ่าน turn เข้ามา อือหือ จึ๊ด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 เช็คการ์ดนี่อยู่ในสุสานยังทำอะไรไม่ได้ไม่ work โอเค Move Minion to another base โอเค ทางฝั่ง minion ทางฝั่งด้านเอเลี่ยนนะครับ ก็เลยใช้วิธีว่า อุ๊ย เดี๋ยวเขาพังฐานแน่เลย เลยใช้วิธีนี่ครับผม ใช้ move minion to another base นะครับผม เรียกตัวห้าเนี่ยครับ ไปฐานอื่นนะครับ นี่โยกพลังเข้ามาตรงนี้ แล้วตัวเขาเองนะครับ ก็เรียกใช้ Tanatisha Z ไต่นะเข้าไปนะครับผม และก็ประกาศผ่าน turn ทันทีนะครับ นี่ไม่เล่นอะไร ประกาศผ่าน turn จั่วสองใบ ว้าว นี่เรียกว่าได้เปรียบมากๆเลยนะครับ อืม แต่ได้เปรียบยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับ เมื่อเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว ทางไดโนเสาร์เราจะทำยังไงดี อือ ไดโนเสาร์บอกว่า ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้แล้วครับ เราต้องเก็บคะแนนฐานใดฐานหนึ่งให้ได้ จึงเลือกที่จะใช้ นี่แหละครับ มาขอมีส่วนแชร์กันตรงนี้ดีกว่า ใช้ Zapbot นะครับ Zapbot ความสามารถสามารถลงตัวไหนก็ได้ที่พลังสองหรือต่ำกว่านะครับผม เลือกใช้ตัวนี้นะครับ พลังเขาสองครับ แต่เมื่อลงมาแล้วมันค่อยบวกนะครับ จึงสามารถลงได้นั่นเอง และใช้ โอ้โห ทำยังไงดี พลังทำอย่างไร ทำอย่างไร ใช้ความสามารถของ Natural Selection Natural Selection นะครับ ความสามารถก็คือ สามารถเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งในที่นี้ขอเลือกตัวนี้นะครับผม พลังสามครับ แล้วสามารถฆ่าตัวไหนก็ได้ที่พลังต่ำกว่าสามนะครับ ก็จึงเลือกฆ่า Walker ทิ้งไปก่อนนะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กสิบบวกสามอ่า เป็นอีกสามหนึ่ง ทีนี้พลังฐานนี้ก็คือ สิบสาม แล้ว ถูกไหมครับ สาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่าฮะ ใช้หนึ่ง action ไปแล้ว ใช้หนึ่ง minion ไปแล้ว ก็ต้องจั่วสองใบ ตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊ก เอาละครับ ประกาศผ่าน turn ของไดโนเสาร์นะครับ มาถึงตาของ เอเลี่ยนของเรากันบ้างครับ เราจะทำยังไงดี เอเลี่ยนจึงเลือกที่จะใช้ Invader อีกตัวนึงนะครับ เพื่อดีเพิ่งจั่วได้ และได้หนึ่ง วี พี Point กลับขึ้นมือครับผม ทีนี้สิ่งที่เขาจะใช้ก็คือ ไม่ใช้ครับผม เลือกที่จะ ใช้ ไม่ใช้อะไรเลยดีกว่าครับผ่านเลยดีกว่าก็จั่วสองใบครับผมแป๊บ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 แม่จั่วสองใบขึ้นมือ และกลับมาทางของไดโนเสาร์อีกรอบหนึ่งเขาควรจะต้องการฐานนี้เป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วล่ะครับ เอาละครับจะทำยังไงกันดีเพื่อที่จะทำลายฐานนี้ได้ เลือกใช้จึบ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  โอ้โห นี่เลย ปึ๊บ ไมโครบอทอัลฟานะครับความสามารถของไมโครบอทนะครับผมจะบวกหนึ่งทุกตัวนะครับตัวเขาจะบวกหนึ่งนะครับตามจำนวนไมโครบอทตัวอื่นนะครับเรามีไมโครบอทกี่ตัวจะบวกพลังเขาหนึ่งนะครับแต่ความสามารถนั้นมีความสามารถพิเศษอีกนะครับผม All of your minions consider as microbot นะครับคือกลายเป็นว่ามอนทุกตัวของเขาครับกลายเป็นไมโครบอทหมดเลยนั่นหมายความว่าทำให้ตัวนี้มีพลังเพิ่มอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลยครับและบวกตัวเขาเองครับกลายเป็นห้าเลยครับผมฉะนั้นพลังเขาบวกเพิ่มอีกห้าเลยทีเดียว ว้าวและนั่นทำให้พลังในฐานนี้มีทั้งหมดสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดเลย ยังจบไม่ได้ยังจบไม่ได้ครับ ทางฝั่งไดโนเสาร์ไม่รอช้านะครับใช้ hour ครับคูเห่าหอนเลยนะครับบวกหนึ่งนะครับผมทุกตัวบวกอีกหนึ่งนะครับพลังเป็นหก สามแล้วก็สามนะครับเอ้ยหก สี่ สามนะครับผมอือหือเป็นสิบสามนะครับแต่ฝั่งตรงนี้เนี่ยมีแค่หก เจ็ด แปดนะครับเท่านั้นเองนั่นทำให้ ฐานตรงนี้ถูกแตกนะครับนี่ทางนี้ฝั่งนี้ใช้หนึ่ง minion หนึ่งอ่า action ไปแล้วนะครับฐานแตกแล้วแล้วก็ยังเป็น ต้องบอกว่ายังเป็นทางฝั่งของ ตัวไดโนเสาร์ทำได้ดีกว่านะครับและก็ชนะ winner ไปด้วยนะครับผมต้องแต่ว่าความสามารถของฐานยังไม่จบนะครับเมื่อผู้ชนะนะครับ ก่อนอื่นทิ้งเปิดหนึ่งใบและผู้ชนะได้จั่วการ์ดมือใหม่ห้าใบนะครับผม นี่ทิ้งหมดมือแล้วจั่วห้าใบไม่รู้จะคุ้มไม่คุ้มผู้ชนะได้อีกห้าคะแนนนะครับเป็นสิบนะครับผมโอ้โหเร็วมากคนแพ้ได้คนที่สองนะครับไม่ได้แพ้นะครับ runner up ได้อีกสามคะแนนนะครับ โหตามมาติดๆครับเป็นเก้าต่อห้านะครับผม เรียกว่าหายใจหายคอไม่ทั่วและเมื่อประกาศผ่าน turn แน่นอนครับเขาต้องจั่วอีกสองใบในมือนั่นเองครับผม เกมนี้นี่ เรียกว่าสูสีจริงๆครับ ยังห่างสายตากันไม่ได้เลยทีเดียว เอาละครับต่อขั้นต่อไป ตรงนี้ผมลืมได้ไงเนี่ยเป็นสิบแล้ว จึ๊บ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 อ่าพลังสิบแปด ถึงเวลาของซอมบี้แล้วล่ะครับผม อืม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 ซอมบี้เลือกใช้ นี่เลยครับ นี่ครับปึ๊บ เลือกใช้ความสามารถ they are coming to get you ในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันตาของเรานะครับผมสามารถเลือกใช้ minion นะครับจากในสุสานได้ประหนึ่งอยู่ในมือเลยทีเดียว ว้าวว้าวว้าวและก็แน่นอนครับสิ่งที่เขาจะเลือกใช้เขาเลือกใช้ นี่ครับ Invader นะครับเพื่อทำให้เขาได้อีกหนึ่งแต้มและนั่นทำให้เขามีคะแนนถึงสิบแต้มตามมาแล้วไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบนะครับถึงจะใช้หนึ่ง minion และหนึ่ง action ไปแล้ว ทีมของซอมบี้ยังมีความสามารถพิเศษสำหรับการ์ดใบนี้นะครับสามารถคลานกระดึบกระดึบจากสุสานนะครับมาวางแปะได้อีกหนึ่งที่นะครับผมนี่แน่วางจุดนี้ดีกว่า อืม แล้วก็จึงประกาศผ่าน turn ครับผมจั่วอีกสองใบ เจดึบเจดึบ วิ่งเข้ามาฝั่งของทางไมโครบอทฐานนี้เนี่ยเป็นฐานที่มีความสามารถพิเศษนะอย่างนะครับพลังที่เป็นศูนย์เนี่ยครับคนที่จบฉากเวลาฐานนี้แตกนะครับคะแนนจะมาจากจำนวน minion ที่อยู่ในฐานนะครับผมฉะนั้นยิ่งลงเยอะยิ่งได้เปรียบครับฐานนี้นะครับผม ทีนี้วิธีที่เขาจะเล่นทำยังไงดีเอ่ย ก่อนอื่นก็คือลง Micro Fixer Microbot Fixer อย่างที่บอกนะครับถ้าลงตัวแรกสามารถลงได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เลือก Zapbot นะครับถ้าเกิดเล่น Zapbot แล้วเนี่ยสามารถลง minion ที่พลังสองหรือต่ำกว่าได้ Microbot Guard นะครับนับจำนวน minion ที่อยู่ในฐานแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วสามารถฆ่าตัวที่มีพลังน้อยกว่าได้นี่ power less than the number นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าลาก่อย ตึมแน่นี่ครับเป็นไกลละกับนี่ และเลือกที่จะใช้ action นี่ครับใส่ผลนะครับทำให้ minion ของฝั่งทางหุ่นยนต์และไดโนเสาร์เนี่ยไม่โดน action ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม และประกาศผ่าน turn ทันที เรามาช่วยกันนับนิดนึงนะครับสาม ห้า หก เจ็ด นะฮะ แปดใช่ตัวนี้มันบวกหนึ่งด้วยฉะนั้นฐานนี้มีพลังถึงแปดแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บแน่เรียบร้อยด้วยความรวดเร็วและประกาศผ่าน turn ไปจึ๊บจึ๊บจั่วอีกสองใบนะครับ เอาละมาฝั่งของทางนี้กันบ้าง จะใช้วิธีไหนดีนะอ้อนี่คิดออกแล้วใช้ Adaptation นะครับผมสามารถเรียก minion หนึ่งตัวขึ้นมือนะครับและสามารถลง minion แบบ Extra พิเศษได้อีกหนึ่งตัวนะครับ minion Extra ของเขาก็คือลงนี่เลยครับ gain หนึ่ง วี พี Point ทำให้เขาเลื่อนคะแนนไปเป็นสิบเอ็ดใกล้จบมากๆแล้วและขอเลือกใช้ความสามารถ อ่ะไม่ใช่เลือกใช้ความสามารถครับและขอเลือกลง minion อีกหนึ่งตัวครับผม minion ตัวนี้สามารถเอาพลังสามหรือต่ำกว่าขึ้นมือได้นะครับสามารถเลือกตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้แต่เขาเลือกที่จะเอา Invader ขึ้นมือนะครับจุดประสงค์ชัดเจนมากเมื่อตาหน้าเขาต้องการคะแนนอีกหนึ่งคะแนนนั่นเองครับผม เอาละครับและ ใช้ action ไปแล้วใช้ minion ไปแล้วก็ประกาศผ่าน turn ครับจั่วสองใบนะครับผม ตึ๊บ แล้วก็ผ่าน turn ครับ เข้ามาสู่ของ Microbot กันบ้างแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทางนี้มีพลังเจ็ดแล้วไม่ใช่แปด เพราะว่ามันตัวนั้นมันตายเนาะเอาละ เมื่อผ่านเข้ามา นี่ครับผมเลือกที่จะเล่น Zapbot หนึ่งตัวและลงพลังสองอีกหนึ่งตัวครับผมมา Zapbot พลังสอง สามบวกอีกห้านะครับทำให้ฐานนี้นะครับ มีพลังเข้าไปสิบสองนะครับใกล้แตกมากๆครับผม แล้วก็ประกาศผ่าน turn ทันทีจึ๊บๆจั่วสองใบครับแหม นี่ใครจะชนะใครจะแพ้นี่ยังตัดสินไม่ได้เลยนะครับ วัดกันที่ฐานนี้แท้ๆเลย เอาละครับ เมื่อมาถึงจุดนี้กันแล้ว ทางเอเลี่ยนครับไม่ยอมแพ้ครับผม ลงไปอีกหนึ่งนะครับลงมาจุดนี้ครับผมและนั่นทำให้จุดตรงนี้มีพลังถึงสี่ด้วยกัน สามนะครับอ่า แล้วเขาก็ได้อีกหนึ่งแต้มแล้วว้าวใกล้มากๆแล้วใกล้มากๆใกล้มากๆใครจะชนะจะแพ้นี่ดูไม่ออกเลยทีเดียวครับผม เลือกใช้หนึ่ง action ตายแล้วไม่มี action ในมือเลยเอ้ย เอาอะไรขึ้นมือดีอะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมเขายังมีความสามารถของ Tenacious Z นะครับผมลงมาอีกนี่แน่และประกาศผ่าน turn ครับจั่วสองใบกระตึ๊บ กระตึ๊บแน่เอาแล้วสอง สี่ หก แปด สิบยังได้อยู่นะครับคะแนนยังไม่เกิน อืม ทีนี้ฐานนี้กลับมาฐานนี้ครับสิบสองนะครับแต่ฐานที่จะแตกเนี่ยอยู่ยี่สิบสี่ต้องการอีกสิบสองนะครับเขาต้องการฐานนี้เพื่อชนะนะครับผม เอาละครับผม เขาจึงเลือกใช้นี่แหละครับ Microbot ไอ้เดี๋ยวนะ อ๋อ Microbot Reclaim อ่า Microbot Reclaimer นะครับสามารถเลือกเอา Microbot นะครับผมจากในสุสานกี่ตัวก็ได้นะครับที่มีชื่อของว่า Microbot นี่ก็คือตัวนี้ครับผม ติ๊ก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 มีตัวเดียวครับผมแล้วเอากลับเข้ากองแล้วสับใหม่ครับผม สับสับสับอ่ะสับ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 โอเคและเมื่อตัวนี้ลงเป็นตัวแรกนะครับความสามารถเหมือนตัว Microbot Fixer เลยครับเขาสามารถลงได้อีกหนึ่งตัวครับผม เลือกทรง Hoverbot นะครับและนั่นทำให้เขาต้องเปิดในอีกหนึ่งใบ แล้วก็ลงได้อีกหนึ่งตัวนาทีเพราะเนื่องจากใบนี้เป็นมินเนี่ยนนะครับ และมันก็หมายความว่าทำให้พลังมันมหาศาลมากเลยผมต้องนับใหม่จริงๆอะช่วยไม่ได้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก Microbot สิบเจ็ด สิบแปดอ่า Microbot ตัวบวกหนึ่งนะอ่าฮะ เจ็ด สิบแปด สิบแปดนะครับฐานนี้มีพลังถึงสิบแปดแล้ว ว้าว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 จะแตกหน้าดูแล้วสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดแล้วล่ะ ยังไม่ได้ใช้ action เลย สิบสองโอ้โห และเขาก็เลือกใช้ นี่เลยครับ Hour ครับเห่าหอนนะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับผม แล้วนั่นมันก็หมายความว่า base นี้ก็ถูกแตกไปโดยปริยายนะครับมา คืมโคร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 ม อ่าฐานนี้ยี่สิบหกแล้วนะครับแตกแล้วครับคะแนนตรงนี้นะครับได้หนึ่งแต้มนะครับเพราะเนื่องจากมี minion แค่ตัวเดียวนะครับ หนึ่งแต้มโป้งส่วนฐานนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดคะแนนครับผมตูมเดียวได้แปดคะแนนเลยครับโอ้โห และก็ทำให้เกมจบไปครับเพราะว่าทางฝั่งนี้เนี่ยได้คะแนนเกินสิบห้าหรือตามเป้าที่ได้กันไปแล้วโอเคเป็นยังไงกันบ้างเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับแหมคลิปมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นรายละเอียดว่า gameplay เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็มันแหมวุ่นวายขนาดไหนการเคี่ยวเข็นดุเดือดเนี่ยครับสุดท้ายก็มาแพ้กันที่ สิบแปดต่อสิบสาม คะแนนทางนี้นี่ก็ใกล้เคียงมากทางนี้นี่ก็ใกล้เคียงมากโดยเช่นเดียวกันนะครับผมเอาละครับเกม Smash Up กับ Run to หนึ่งเกมแบบเต็มๆก็จบกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมคนที่สนใจนะครับก็ว่างๆก็ลองทักมาคุยกันหรือว่าหาโอกาสถ้าอยู่แถวๆผมเนี่ยก็มาเล่นด้วยกันได้อ๋อผมอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะผมอยู่หาดใหญ่นู่นเลยครับผม เอาละครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมขอให้ทุกคนนะครับสนุกกับเกมนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็น board game หรือว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์อะไรยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลัก Smash Up ทุกเมมเลยนะครับก็ต้องขอลากันไปแล้วสวัสดีครับ